สวัสดีครับเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มานำเสนอในการ วิธีการเช็คนะครับ วิธีการเช็คเครื่องร้อนนะครับ ก็ เครื่องนี้นะครับอาการบูตโลโก้นะครับ ผมทำการเปลี่ยนแบตแล้วนะครับ แล้วก็เช็คลายสวิตช์นะครับ ต่างๆนะครับ ผมยังไม่เจอจุดเสียเลยนะครับ ทำการดำลวดเข้าไปแล้วนะครับ จำลวดเพื่อต่อกับกล่องปลดล็อกกล่อง UFI นะครับเพื่อเช็คค่าเม็ดนะครับว่า เม็ดเสียหรือเปล่า แต่ผมเช็คดูแล้วหลายรอบนะครับ ทั้ง read ไฟล์แล้วก็ทั้งดูดไฟล์แล้ว dump ใหม่ก็ยังไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมมีวิธีเช็คคือใช้มิเตอร์นะครับ ราคา 700-800 นะครับ รุ่นนี้ Habotest นะครับ โดยการใช้ ตั้งย่านมาย่านองศานะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวัดกัน เดี๋ยวเราวัด IC ที่อื่นดูก่อนนะครับ ที่ คือนำตัว วัดไปลองเลยนะครับ ไปจี้เลยนะครับ กับตัว IC นะครับ ก็เราดูค่าองศาที่ได้นะครับ มันก็ค่อยๆขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้นนะครับ แต่ว่าช้ามากนะ แสดงว่าเครื่องมีเปิดการทำงานอยู่นะครับ ก็มีค่อนข้างร้อนเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นบ้างนะครับ ก็ไม่ต้องถ้าท่านไหนมีเครื่องที่เช็คความร้อนอีกแบบหนึ่งนะครับ คือเป็นกล้องอินฟราเรดนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ อันนี้สำหรับคนงบน้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะครับ ก็จี้ตัวนี้นะครับ จี้ลงไปเลยนะครับ ดูนะครับ ค่าขึ้นเร็วมากนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ รีใหม่นะครับ รีใหม่นะครับ รอให้ค่าองศามันขึ้นมาเป็นปกติก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ผมเปิดแอร์ประมาณ 23 องศา 25 องศานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็ตัวนี้ผมวัดดูแล้วนะครับ ไอ้เครื่องไอ้ของ Habotest เนี่ยครับ ทดสอบดีมากนะครับ องศาใกล้เคียงนะครับ ผมมี hot air อยู่ 2 ตัวนะครับ hot air ผมลองวัดแล้วความร้อน 100 องศานะครับ เป๊ะเลยนะครับ เป็นมิเตอร์ที่ราคาถูกแต่ว่าคุณภาพดีมากนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมจี้ลงไปนะครับ ดูการขึ้นของตัวนี้นะครับ ต่างกับตัวนู้นขนาดไหน ไอซีตัวแรกนะครับ ขึ้นอย่างเร็วเลยครับ ข้างบนมันจะเป็นค่าฟาเรนไฮต์นะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นค่าองศานะครับ ผมสงสัยว่าตัวนี้นะครับ เป็นตัว เสียนะครับ ต้องเช็คดูอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะไล่วงจรอีกรอบนึง แต่ว่า เบื้องต้นแล้วนะครับ ดูจากอาการเสียแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับตัว eMMC เสียนะครับ อาการบูตโลโก้นะครับ ผมลองหลายวิธีแล้ว แล้วก็ผมเพิ่งเจอมาเครื่องหัวเว่ยนะครับ ก็อาการเหมือนกันครับ บูตค้างหน้าโลโก้เหมือนกัน ล่าสุดเจอมาก็เป็นที่ตัวสวิตช์นะครับ แล้วก็ ตัวสวิตช์แพรครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ไอตัวที่ผมเคยเจอมาล่าสุดอีกตัวหนึ่งก็เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็น vivo หรือเปล่าหรือว่า oppo ครับ คืออาการ reboot โลโก้เหมือนกันครับแต่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเช็คไปเช็คมา ทำไปทำมากลายเป็น IC นะครับ IC Power นะครับ ช็อตนะครับ อาจทำให้เครื่องร้อนนะครับ แล้วก็ทำงานผิดปกตินะฮะ ก็นี่ผมลงสำหรับเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ท่านไหนนะครับ สนใจก็ไม่ใช่ท่านไหนสนใจ ก็บอกว่าท่านไหนที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็ เอาวิธีนี้เป็นวิธีเช็คก็ได้นะครับ หาตัวร้อนนะครับ วิธีหาตัวร้อนหาได้หลายรูปแบบนะครับ ก็เอาวิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งก็ได้ครับเป็นแนวทางหนึ่งนะ ก็สำหรับท่านไหนยังกระแทกไฟยังไม่เป็นนะครับ ก็วิธีนี้ปลอดภัยนะครับ บอกไว้ก่อนว่าปลอดภัยสุดๆเลย เพราะว่าเราใช้มิเตอร์ในการวัดอาจจะไม่ตรงเป๊ะแต่ว่า นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็เราสามารถเอาบอร์ดดีหรือมีเครื่องที่ดีเอามา test มาลองต่อ2เครื่อง แล้ววัด test เทียบดูนะครับ ว่าความร้อนของตัวละตัวของตัวละตัว IC ตัว RLC นะครับ พวกนี้นะครับ ค่าประมาณเท่าๆกันหรือไม่ หรือว่าถ้าค่าเครื่องมีการทำงานผิดปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเราวัดแล้วนะครับ วัดบอร์ดเรายังหาไม่ได้ เราใช้วิธีหาตัวร้อนแบบอื่นไม่ได้ เรายังไม่ชำนาญพอเราใช้วิธีนี้ได้นะครับ ก็สำหรับมือใหม่จริงๆนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็ โอเคครับ